สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ท่านกำลัง พบกับช่องใหม่นะครับ ชื่อช่อง เรื่องเล่าชวนหลอนนะครับ คือมีเรื่องอยู่ว่า ประสบการณ์นี้เกิดจาก นายทหารที่อยู่ปักใต้นะครับ ซึ่งท่านได้อยู่กองร้อย นะครับ ซึ่ง กองร้อยนั้นผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ ซึ่ง ก็ขอเล่าจากปากของท่านนะครับท่านก็มาเล่า ให้ฟังนะครับ กองร้อยนั้นนะครับ อยู่ที่ภาคใต้นะครับ และกองร้อย จะมีศาลอยู่ศาลหนึ่งนะครับ มีศาลอยู่ศาลหนึ่งคือเป็นศาลร้างนะครับศาลพระภูมิร้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ทหาร นะครับ ได้ ดื่มสุรานะครับคือเป็นช่วงที่แบบ พวกที่ไม่ได้เข้าผลัด หรือพวกที่เฝ้ายามนะครับพวกนี้จะเป็นพวกที่ว่างๆนะครับ สามารถ ทำอะไรก็ได้อาจจะนั่งเล่นอาจจะเดินเล่นอาจจะพูดคุยกันนะครับทำอะไรก็ได้นะครับพวกนี้จะเป็นพวก สบายๆนะครับเพราะว่า ขึ้นกรมแล้วนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ขณะที่ ทหารนะครับทหารมีด้วยกัน อยู่4คนนะครับ ก็จะมีทหารคนหนึ่ง นามสมมุติชื่อเอนะครับ ซึ่งเป็นหัวโจกนะครับ แล้วก็ ทหาร อีก2คนก็มีนามสมมุติว่า B กับ C นะครับ แล้วก็มีทหารที่เป็น คนทำให้เกิดเรื่องนี้ก็คือทหาร ชื่อนามสมมุติว่านายดีนะครับพลทหารดีนะครับ ขณะนั้น ในกรมนั้นพวกที่ นั่ง ไม่ได้เฝ้ายามนะครับก็มีการมาสนทนากันแล้วก็มีการ ดื่มเหล้านะครับก็คือแบบประมาณว่า ชวนกัน ลักลอบดื่มเหล้าในกองร้อยนะครับ แล้วนายเอนะครับซึ่งเป็นหัวโจกนะครับก็ได้ กินเหล้าแล้ว ท้าทายนายดีนะครับ ซึ่งเป็นคน ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ นายดี นะครับเมื่อถูกท้าทายนะครับ โดยนายเอว่า นายเอในบอกกับนายดีว่า ดี ถ้านาย กล้าไปฉี่ รถศาลพระภูมินั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะให้ เหล้าหนึ่งแบนหนึ่งกลมนะครับ นายดี เมื่อได้รับคำท้านั้น ด้วยความที่ตัวเองนั้นเมา จึงเกิดความกล้านะครับ เขาก็เลย นายดีก็เลย ไปฉี่รถตรงศาลนั้นนะครับ พอฉี่เสร็จ เวลาผ่านไปสักพักนึงนะครับ นายดีได้เกิดอาการชักนะครับ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วเวลาพูดก็จะพูดเป็นคนแก่นะครับ ซึ่ง ทำให้ คนเฝ้ายามนะครับเกิดอาการเกิดคนที่เฝ้ายามคนที่เดินลาดตระเวนนะครับเกิด ความตกใจนะครับจึงได้มาบอก นายสิบนะครับ ว่ามีพลทหาร เป็นอะไรไม่ทราบนะครับ ได้เกิด ชักกระตุกนะครับ แล้วก็พูด เพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็พูด ภาษาของคนแก่นะครับ ซึ่ง ได้บอกนายสิบ ซึ่งท่านเป็นนายสิบเอกนะครับท่านก็ได้เรียกพรรคพวกให้ไปดูกันนะครับ ซึ่งเผอิญว่า มีนายทหารท่านหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นนายสิบเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นสิบตรีหรือสิบโทนะครับ ท่านมีมีดหมอนะครับ ท่านมีมีดหมอท่านก็เอาไปด้วยนะครับ ท่านวิ่งไป เกิดอาจจะไปเห็นทางพลทหารนั้นพูดเพ้อเจ้อแล้วก็พูดกระวนกระวายแล้วมีการชักกระตุกนะครับ ท่านก็เอา พล นายทหารนายสิบนายนั้นก็เอามีดนะครับ ไปจดที่ กระหม่อมนะครับ หรือหน้าผากนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกันนะครับ แต่ขออภัยด้วยนะครับ ไปมีดจี้ที่หน้าผากนะครับ ทำให้พลทหารนายดีนะครับ เกิดอาการหยุดชักกระตุกนะครับ แล้วก็หยุดพูดคนเดียวนะครับ นายทหารสิบตรีหรือสิบโทคนนั้นก็ถามว่า แกเป็นใครมาจากไหน ทำไมแกถึงพูดแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านนายดี ซึ่งพูดในร่างของคนแก่นะครับ ก็คือเป็นคนแก่ผี ซึ่งเป็นคนแก่นะครับ ได้สิงสู่นายดีนะครับ ก็บอกว่า กูมาทุกวัน กูดูพวกมึงทุกวัน แต่พวกมึงบังอาจฉี่รดศาลกู กูช่วยพวกมึง ถ้าขนาดทหารที่เป็นโจรใต้มาลอบทำร้ายพวกมึง กูก็ช่วยไว้ นายสิบคนนั้นก็ได้พูดว่า อ้าว เรื่องมันเกิดขึ้นมายังไง ลองพูดให้ฟังสิ ผีคนที่เข้านายดีทำพลทหารดีก็บอกว่า ไอเนี่ย มันต้องการที่จะลบหลู่กูนะครับ ลบหลู่กูโดยการฉี่รดศาลกูที่อยู่กูนะครับ ก็เลย ถ้าอย่างนั้นพลทหารคนนั้นนายสิบคนนั้นก็ได้พูดว่า ถ้างั้นมีการอลุ่มอล่วยให้ได้ไหม พูดจากันก่อนได้ไหม ทีแรก ผีที่สิงนายดีที่เป็นคนแก่นะครับ ก็บอกว่าไม่ได้ พลทหารนายสิบคนนั้นเลยบอกว่า ได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้นี่ จะไม่ช่วยนะ ผีที่อยู่สิงสู่นายดีก็บอกว่าได้ พลทหารนายสิบก็บอกว่า จะให้ช่วยอะไร ผีที่สิงพลทหารดีก็บอกว่า เอาขันห้า หัวหมู เหล้า แล้วก็ทำศาลพระภูมิให้กูใหม่ กูถึงจะออกนะครับ ถ้าทำให้กูแล้วก็มาขอขมากูวันพรุ่งนี้นะ ให้ 3 วัน 7 วัน ภายใน 3 วัน 7 วันให้มาขอขมากู กูก็จะช่วยเหลือพวกมึงต่อไปนะครับ สรุปแล้วคืนนั้น ข้อตกลงที่นายสิบและพลทหารได้ตกลงกับเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่กับนายดีนะครับ ซึ่งเข้านายดีนะครับ ก็ได้ตกลงกันว่าจะมีการสร้างศาล มีหัวหมู มีเหล้า มีขันห้าขันแปดนะครับ ทางนายสิบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ตกวันต่อมาคือวันพรุ่งนี้ตอนเช้าตอนสายนะครับ ก็มีการหาซื้อเสบียงมา คือมีหัวหมู มีเหล้า มีขันห้าขันแปด แล้วก็สร้างศาลพระภูมิใหม่ แต่ว่าไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็คือสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่แล้วก็เอาที่อันเก่าออกนะครับ แล้วก็ขอขมานะครับ ขอขมาเสร็จ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีนะครับ แม้แต่พวกโจรใต้มานะครับ ในบางครั้ง พลทหารที่เฝ้ายามยืนยาม จะเห็นมีชายแก่อยู่ในต้นในสวนยางพารานะครับ ซึ่งปักษ์ใต้นั้นชอบปลูกยางพารานะครับ ชอบมีสวนยางพารานะครับ ค่ายทหารก็ติดกับสวนยางพารานะครับ ทำให้บางคืนนะครับ มีพลทหารหลายคนนะครับ หลายท่านได้เห็นชายแก่ใส่ชุดสีขาวนะครับ อยู่ในป่าสวนยางนะครับ นี่ก็คือเรื่องที่นายสิบเอกท่านหนึ่ง ท่านประจำการอยู่ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผม สำหรับเครดิตนี้ก็ขอยกให้ท่านนะครับ เป็นเรื่องที่ท่านได้ประสบพบเจอกับตัวของท่านเองนะครับ สำหรับวันนี้คนไหนที่ยังไม่เคยได้ฟังเรื่องเล่านะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ทุกท่านทุกคนได้รับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ